3 2 1ไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพี่ทยากรและครอบครัวด้วยนะคะ
ดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะว่าทำไมคุณพี่ชยากรนะคะถึงเลือกที่หัวหินค่ะเป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ
ก็ด้วยที่ดูจากแคตตาล็อกแล้วดูแบบของตัวคอนโดนะฮะซึ่งเป็นสไตล์โมเดิร์น โมร็อกโกเนี่ยนะฮะก็รู้สึกชอบนะครับชอบสไตล์นี้อยู่แล้วก็เลยตัดสินใจมาดูครับ
อืมแล้ววินาทีแรกที่เข้ามาเห็นบูล็อกคอนโดเลยรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้สวยมากครับสวยมากสวยอย่างที่คิดไว้จริงๆ ครับ
อืม มีห้องไหนที่แบบว่าวิวสวยถูกใจคุณพี่ชยากรบ้างไหมคะ
โอ้สวยทุกห้องสวยทุกวิว <laughs> ตอนนี้ตัดสินใจยากนิดนึงสำหรับวิวนะฮะคงต้องเลือก
โอ้โฮ ค่ะ
วันนี้คงต้องเดินดู
อ๋อค่ะยินดีค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็คือทางบ้านณาวา19 Property นะคะได้คอยช่วยเหลือจัดการสำหรับการจัดซื้อทุกอย่างคุณพี่ชยากรรู้สึกยังไงคะกับบริษัทนี้ค่ะ
สำหรับบ้านณาวา 19 Property เนี่ยผมเป็นลูกค้าเดิมอยู่แล้วนะครับคือได้ซื้อบ้าน ที่กรุงเทพไปแล้วกับทีมงานของคุณฟ้าเนี่ยนะฮะก็รู้สึกประทับใจนะครับในการบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอ ช่วยเรื่องของสินเชื่อนะครับขอสินเชื่อหรือว่าเรื่องการดูแลในการ จัดการกับตัวบ้านนะครับก็รู้สึกประทับใจอยู่แล้วครับก็เลยถึงมาดูที่บูล็อกนี้ด้วยนะครับเนื่องจากทาง คุณฟ้าก็ดูแลที่นี่ด้วยนะครับก็เลย ประทับใจครับประทับใจมาก
ค่ะขอบคุณคุณ
ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณคุณทยากรมากนะคะที่ให้บ้านณาวา 19 Property ได้ดูแลนะคะแล้วก็หวังว่าคุณทยากรและครอบครัวนะคะจะแนะนำเพื่อนนะคะมาซื้อคอนโดบูล็อกหัวหินแล้วก็แนะนำให้ทางลูกค้ารู้จักกับบ้านณาวา
ครับ
19 Property ด้วยนะคะ
ครับผมยินดีครับยินดีแน่นอนครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ